เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่พวกเราสองคนได้มารับบทนำในซีรีส์
ครับ
Sapphic ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ
อืม
ได้ร่วมงานกับนักแสดงแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆที่แบบเขาก็มีชื่อเสียงมากๆเช่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แต่ว่าก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรดีลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
แสดงอืม อืม
กับ character แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อืม เป็นไงบ้างเอ่ยเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
ค่ะของเนยนะคะเล่นเป็นกะเพราค่ะ
เออ
อืม
แล้วก็
ไม่กิน
น้ำหนึ่งเล่นเป็นไฟค่ะไฟอัจจิมาวาทินวานิชก็คือเป็นน้องคนเล็กของบ้านวาทินวานิชค่ะเป็นน้องคนที่สี่เป็นเศรษฐีเมืองใต้ค่ะใช่เขาก็จะมี
อ๋อ ครับ
character ที่ ขี้แกล้งปากแข็งแบบหัวร้อนพูดจาตรงไปตรงมานิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะของเออกะเพรา
ก็อย่างของหนูนะคะก็จะเป็นลูกของคนงานในเหมืองค่ะซึ่งเขาก็จะแบบไม่ชอบเราตั้งแต่เด็กๆเลยเราพอโตมาก็ยังไม่ชอบกันอีกก็จะแบบ
อืม
แกล้งแกล้งหยอกหยอกกันไปมาค่ะ
อืมครับ
อ่ะถามถึงความยากของบทบาทนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ
เป็นไงบ้างยากง่ายยังไงบ้าง
ความยากยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็ถามว่ายากไหมก็ตั้งแต่ที่แบบเคยชิมลางการแสดงมาก็รู้สึกว่ายากทุกเรื่องอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่ายากถึงแม้แบบว่าแฟนๆจะบอกว่าอุ๊ย
ใช่
character ใกล้ๆเคียงๆกับตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่ายากอยู่ดีค่ะใช่
เหมือนเป็นผลงานแบบว่าเรื่องแรกๆของเราด้วยค่ะท่านี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบพวกเราได้รับบทนำเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมีความแบบตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงในด้านสายการแสดง
มัน อื
อืมอ่ะแล้วการทำการบ้านล่ะคะทำการบ้านกันยังไงบ้าง
ม
ก็มีการอ่านนิยายค่ะอ่านนิยายไปก่อนระหว่างที่เรารอทำการเวิร์กช็อปกับทางผู้อ่าพี่ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานก็มีการอ่านนิยายกันก่อนศึกษาตัวละครแล้วก็
อืม
story เรื่องราวไปก่อนค่ะใช่
อื ม
ค่ะก็
ในเรื่องอะค่ะทั้งสองคนเวลาเจอกันมันจะเป็นประมาณไหน
ของเรา
โอ้เป็น
โอ้
ฟิลฟิล
feel แบบขิงก็ราข่าก็แรงเลย
อ๋
ใช
หยิ่กกันไปหยิกกันมาแต่
อ
ใช่
เป็นการถ้าในเรื่องคือพี่ไฟเนี่ยเขาก็จะ
หยิก
แอบแบบไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบตัวกะเพรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าในแต่เขาก็มีมุมที่เป็นห่วงแล้วก็รักน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
กะเพรา อืม
แสดงว่า ความร้อนแรงของเรากับฝีปากเราก็
จะมี กับ
ก็
ฝีปาก
แซบแซบ
พอตัว
อ่า อย่านะอย่านะ
แซบแซบนะ
ใช่
อืม
ค่ะ
มันจะแบบว่ามีความไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช
หรือมีความ
่ค่ะมีความ
ใช่ค่ะ
spark
ไม่ยอมกันแกล้งกันไปแกล้งกันมาเธอแกล้งฉันฉันแกล้งเธอคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมแล้วมันจะมี moment แบบ spark อะไรหรือเกิดเป็นอะไรกันไหมความรักหรืออะไรอย่างนี้ไหม
มีแน่นอนค่ะบอกเลยว่าครบรสแน่นอน
พูดถึงข้อรา เออ
ต้องรอลุ้นค่ะว่าเอ๊ะมันจะโผล่มาช่วงไหนของความสัมพันธ์ที่มันจะเปลี่ยน
ต้องรอลุ้นว่าพี่ฟิวจะเสิร์ฟมาตอนไหนบ้าง
ได้
ใช่
แต่เสิร์ฟมาแน่นอน
เรื่อง อืมเรา
อ่ะเห็นว่าเป็นแบบหมายถึงว่าเป็น เป็นเรียกว่าอะไรนะแบบเราคาดหวังขนาดไหนคะกับเรื่องนี้
อืมมัน
อืม
เพราะว่าเห็น
เป็นแบบ
เรียกได้ว่าเราก็เป็นเรื่องแรก
บอกว่าเป็น
เรื่องแรกแล้วก็ฟอร์มยักษ์ด้วยอืม
แล้วกระแสยูริมันก็มาแรง
เอ้ยอย่างความคาดหวังคิดว่ายังไม่ได้แบบคิดถึงตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่แบบรับผิดชอบในแบบส่วนของตัวเองแล้วก็เหมือนทางด้านการแสดงก็แบบมีความตื่นเต้นแล้วก็กดดันแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากเหมือนกันค่ะก็เลยอยากทำในส่วนที่เราสามารถแบบควบคุมได้หรือว่าทำได้ให้เต็มที่ก่อนค่ะ
อืม
แล้วน้ำหนึ่งล่ะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คาดหวังก็คงจะเป็นการที่เราได้แบบทำบทบาทนี้ที่เดินออกมาจากนิยายให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ได้ดีที่สุดจนสุดท้ายผลงานนี้มันออกไปจากความตั้งใจของเราที่เป็นนักแสดงรวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนก็เชื่อว่าเขาก็จะทำงานได้ดีกับหัวใจของคนดูที่เขาได้รับชมค่ะ
ครับ อืมอ่ะสุดท้ายให้ฝากนะครับทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากเรื่องโซ่รักอัคนีจากโปรเจกต์ Four Element ด้วยนะคะก็จะเปิดกล้องปลายปีนี้ค่ะเชื่อว่าปีหน้าก็ได้ดูแน่นอนอดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ
อ่ะเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากทั้งสี่เรื่องนะคะเพราะเรื่องเราก็จะแบบ
ต่อ
ประติดประต่อกันมาเลยอยากให้ให้กำลังใจทั้งสี่เรื่องเลยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ไปแดงมือใหม่ไปแดงโอเคครับขอบคุณน้ำหนึ่งเลยครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนะ
ไฟแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ